รายการหมอคลังอุ่นใจ ดำเนินการโดยหน่วยงานสังกัดกระทรวงการคลัง สิบ หน่วยงาน ได้แก่ สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง สรรพากรพื้นที่ สรรพสามิตพื้นที่ ธนารักษ์พื้นที่ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธกส ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอ่างทอง คบจ เพื่อสนองนโยบายกระทรวงการคลังและการประชาสัมพันธ์ภารกิจต่างๆของหน่วยงานในสังกัดสู่ประชาชน สร้างความรู้ความเข้าใจก่อให้เกิดผลดีต่อประชาชนในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง พบกับหมอคลังอุ่นใจได้ทุกวันพุธเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทาง F M หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า MHz ซื่อสัตย์โปร่งใสบริการด้วยใจรักษาวินัยทางการคลังคือเราชาวคบจ คบจ
กระทรวงแห่งนี้มีค่า พวกเราได้มาร่วมงานการคลัง โปร่งใสทุ่มเทจริงจัง วินัยการคลังยั่งยืน เราคือคนคลัง จะไม่หยุดยั้งสร้างความยั่งยืน ให้ชาวประชาชมชื่น จุดยืนของเรามันคงนิรันดร์เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนแน่วแน่ จะร่วมดูแลสร้างความมั่นคง มุ่งงานด้วยความซื่อตรง จะคอยทำรงชาติไทย เราคือคนคลัง จะไม่หยุดยั้งสร้างความยั่งยืน ให้ชาวประชาชมชื่น จุดยืนของเรามันคงนิรันดร์ โอกาสเช่นนี้ดีเลิศที่เปิดให้เราได้เป็นคนคลัง รวมใจสร้างความเป็นธรรม เพื่อนำชาติเราก้าวไกล เราคือคนคลัง จะไม่หยุดยั้งสร้างความยั่งยืน ให้ชาวประชาชมชื่น จุดยืนของเรามันคงนิรันดร์ โอกาสเช่นนี้ดีเลิศที่เปิดให้เราได้เป็นคนคลัง รวมใจสร้างความเป็นธรรม เพื่อนำชา เราก้าวไกล เพื่อนำชาติเราก้าวไกล พวกเราทุกคนภูมิใจ
รายการหมอคลังอุ่นใจ คลังอุ่นใจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันธัลดีสาระดวงขวัญค่ะ
ดิฉันนางสาวมนัญญา ยศสงครามค่ะ
ดิฉันนางสาวภณัฐฎา หล่ำริ้วค่ะ
ค่ะ วันนี้เราชาวสรรพสามิตพื้นที่อ่างทองนะคะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าน้ำหอมและหัวน้ำหอมนะคะ เอ่อ เรามาดูก่อนนะคะ ว่าพรบภาษีสรรพสามิตอะค่ะ มีตัวสินค้าอยู่ตัวหนึ่งคือน้ำหอมและหัวน้ำหอม ซึ่งตามมาตรา สี่ ในพระราชบัญญัตินี้นะคะ สินค้าหมายความว่าสิ่งซึ่งผลิตหรือนำเข้าและระบุไว้ในบัญชีพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตซึ่งในบัญชีดังกล่าวนะคะ ก็จะมีเรื่องของน้ำหอมและหัวน้ำหอมนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าบัญชีพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตท้ายพรบภาษีสรรพสามิตพศสองพันห้าร้อยหกสิบนั้น ตอนที่เก้าว่าด้วยสินค้าผลิตภัณฑ์เครื่องหอมและเครื่องสำอางกำหนดนิยามให้ผลิตภัณฑ์เครื่องหอมหมายความว่า น้ำหอม หัวน้ำหอม และสิ่งที่ทำให้มีกลิ่นหอมต่างๆแต่ไม่รวมถึงนะคะ หัวน้ำหอมที่ใช้ได้เฉพาะในการผลิตสินค้า และสินค้าตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดนะคะ ต่อมาเรามาดูกฎกระทรวงกันนะคะ ว่าการกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตพศสองพันห้าร้อยหกสิบนั้นตอนที่เก้าที่ว่าด้วยสินค้าผลิตภัณฑ์เครื่องหอมและเครื่องสำอางประเภทที่ ศูนย์เก้าจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ แยกประเภทไว้ทั้งหมดสามอย่างนะคะ ก็คือ หนึ่ง น้ำหอมและหัวน้ำหอม แต่ไม่รวมถึงน้ำหอมและหัวน้ำหอมตามวงเล็บสามนะคะ จัดเก็บในอัตราตามมูลค่าร้อยละแปดนะคะ สอง น้ำหอม น้ำมันหอมค่ะ โทษทีค่ะ น้ำมันหอมจัดเก็บในอัตราตามมูลค่าร้อยละศูนย์นะคะ สาม วงเล็บสาม น้ำหอมและหัวน้ำหอมที่ผลิตจากผลิตภัณฑ์พื้นเมืองในประเทศจัดเก็บในอัตราตามมูลค่าร้อยละศูนย์ค่ะ ท่านทราบไหมคะว่าหัวน้ำหอมทั่วไป กับน้ำหอมสำเร็จรูปนั้นต้องเสียภาษีหรือไม่ ต้องเสียนะคะ แต่ถ้าเป็นลักษณะที่ไม่เสียจะเป็น ตัวน้ำหอมเสียบก้านปรับอากาศในห้องจะไม่ได้เสีย แต่หัวน้ำหอมที่นำมาใช้ผลิตในตัวนี้ค่ะ ในตัวน้ำหอมเสียบก้านถือเป็นสินค้าที่จะต้องเสียภาษีค่ะกรณีที่ มีการนำหัวน้ำหอมมาใช้เป็นวัตถุดิบนะคะ ในการผลิตสินค้านะคะ เราตรวจสอบอย่างไรว่าเป็นหัวน้ำหอมหรือไม่นะคะ เราแนะนำนะคะให้ส่งตรวจวิเคราะห์นะคะ ถ้าของเหลวเกิน ห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อหนึ่ง เอส เค ยู นะคะ ก็ถือว่าจะต้องส่ง ก็ถือว่าเป็นสินค้าในหัวน้ำหอมนะคะ ถ้าเป็นพวกครีมผงประมาณ สิบ กรัมนะคะ ต่อหนึ่ง เอส เค ยู ถือว่าเป็นตัวหัวน้ำหอมนะคะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูวิธีการจัดเก็บภาษีกันนะคะ
ค่ะ การจัดเก็บภาษีน้ำหอมและหัวน้ำหอมตามพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนที่ เก้า และตามกฎกระทรวงกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิต พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ประเภทที่ ศูนย์เก้าจุดศูนย์หนึ่ง ดังนี้ค่ะ น้ำหอมและหัวน้ำหอม เก็บภาษีสรรพสามิตมูลค่าร้อยละแปดนะคะ โดยน้ำหอมจะมีชื่อเรียกตามระดับความเข้มของปริมาณหัวน้ำหอมที่ผสมอยู่ในเอทิลแอลกอฮอล์ดังนี้ค่ะ Eau de Parfum อี ดี พี คือน้ำหอมที่มีส่วนผสมของหัวน้ำหอมร้อยละ สิบถึงยี่สิบสอง ส่วนที่เหลือจะเป็นเอทิลแอลกอฮอล์และอาจมีน้ำปนอยู่เล็กน้อย ส่วนใหญ่จะให้กลิ่นที่ติดทนนานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ Eau de Toilette อี ดี ที คือน้ำหอมที่มีส่วนผสมของหัวน้ำหอมร้อยละ ห้าถึงสิบห้า ส่วนที่เหลือจะเป็นเอทิลแอลกอฮอล์และน้ำ ส่วนใหญ่จะให้กลิ่นที่ติดทนนานประมาณ แปด ชั่วโมงค่ะ Eau de Cologne อี ดี ซี คือน้ำหอมที่มีส่วนผสมของหัวน้ำหอมร้อยละ สองถึงสี่ ส่วนที่เหลือจะเป็นเอทิลแอลกอฮอล์และน้ำ ส่วนใหญ่จะให้กลิ่นที่อยู่ได้นานประมาณ สอง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ
ในส่วนของการนำเข้าสินค้าน้ำหอมและหัวน้ำหอมในกรณีที่ผู้นำเข้านะคะมีหน้าที่ต้องจดทะเบียนและเสียภาษีสรรพสามิตแบ่งออกเป็นสามกรณีดังนี้ค่ะ การนำเข้าน้ำหอมและหัวน้ำหอมนำเข้าหัวน้ำหอมที่มีคุณสมบัติทั่วไปที่นำไปใช้ผลิตสินค้าอื่นที่ไม่ใช่สินค้าสรรพสามิต นำเข้าหัวน้ำหอมที่มีคุณสมบัติทั่วไปที่นำไปใช้ผลิตสินค้าอื่นที่ไม่ใช่สินค้าสรรพสามิตและสามารถนำมาผลิตสินค้าสรรพสามิตได้ตัวอย่างการนำเข้าหัวน้ำหอมเพื่อใช้ในอุตสาหกรรมอาหารหรือเครื่องดื่มเช่นผลิตภัณฑ์ลูกอมนมเบเกอรี่ ใช้เพื่อแต่งกลิ่นเครื่องดื่มหรือไอศครีมตัวอย่าง นำเข้าหัวน้ำหอมใช้เพื่อการดูแลบ้านเช่นผงซักฟอกทั่วไปผงซักฟอกพิเศษน้ำยาปรับผ้านุ่ม ในในกรณีที่ผู้นำเข้าหัวน้ำหอม ไม่มีหน้าที่ต้องจดทะเบียนและไม่ต้องเสียภาษีสรรพสามิตคือกรณีที่ผู้นำเข้าหัวน้ำหอมที่มีคุณสมบัติเฉพาะในการผลิตสินค้าสรรพสามิตเท่านั้นค่ะ
สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่อ่างทองก็ขอจบ การให้ความรู้เกี่ยวกับ สินค้าน้ำหอมและหัวน้ำหอมตามพระราชบัญญัติ ภาษีสรรพสามิต พศสองพันห้าร้อยหกสิบ แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
รายการหมอคลังอุ่นใจ คลังอุ่นใจ รายการหมอคลังอุ่นใจ ดำเนินการโดยหน่วยงานสังกัดกระทรวงการคลัง สิบ หน่วยงาน ได้แก่ สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง สรรพากรพื้นที่ สรรพสามิตพื้นที่ ธนารักษ์พื้นที่ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธกส ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอ่างทอง คบจ เพื่อสนองนโยบายกระทรวงการคลังและการประชาสัมพันธ์ภารกิจต่างๆของหน่วยงานในสังกัดสู่ประชาชน สร้างความรู้ความเข้าใจก่อให้เกิดผลดีต่อประชาชนในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง พบกับหมอคลังอุ่นใจได้ทุกวันพุธเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทาง F M หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า MHz ซื่อสัตย์โปร่งใส บริการด้วยใจ รักษาวินัยทางการคลัง คือเราชาวคบจ คบจ.